ข้าว
เจอกันกับ Tui แล้วก็ครอบครัวอีกเช่นเคยค่ะ ทักทายค่ะทุกคน ตอนนี้จะเห็นว่าคุณพ่อกำลัง ห่อข้าวค่ะ ห่อข้าวไปไหนคะ
วันนี้ไปที่ training ที่สายการบินลุฟทันซามี training ทั้งวัน เตรียมเครื่องอาหาร สำหรับอาหารตอนเที่ยง Tuiทำข้าวเสร็จแล้ว ผมจะเอาไป ข้าวกับ ไม่ใช่ถุงเป็นกล่อง อันนี้
เอาไปกินกับอะไร
พอครับ ที่นู้นมีร้านอาหาร จะมีซอสมีเคชอัพ ผมจะกินที่นู้น มีช้อนพลาสติก อันนี้เป็นอาหาร
อาหารเที่ยง
ทั้งวัน ทั้งวัน คืนตอนเย็น นั่งใน รถไฟ
ตอนเย็นค่ะ ก็จะกลับมาบ้านแล้วค่ะ
รถในรถ จะกินด้วย
ก็อย่างที่ได้ยินค่ะว่าคุณพ่อกำลังห่อข้าวค่ะ เพราะว่าวันนี้คุณพ่อมีฝึกอบรมที่ลุฟทันซานั่นเองค่ะ ห่อข้าวไปกินกับซอสใช่ไหม
อืมถูกต้อง
กับ ซอสมะเขือเทศค่ะทุกคน
เป็นข้าวไทย
เป็นข้าวไทย
กินได้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เป็นอาหารเที่ยงของคุณพ่อค่ะ อย่างที่คุณพ่อบอกแฟนคลับค่ะ ว่านี่เป็น อาหารเที่ยงค่ะ ข้าวใส่กล่อง ลูกๆทุกคนเพิ่งตื่นค่ะ ก็จะเห็นว่ายังดูเหนื่อยกันอยู่เลยค่ะ แล้วก็กำลังเตรียมตัวที่จะกินอาหารเช้าก่อนที่จะพากันออกไปโรงเรียนวันนี้ค่ะ ก็ได้เวลาที่น้องอภิแล้วก็น้องละตาต้องไปโรงเรียนแล้วค่ะ ชูส คุณพ่อเดินไปที่รถก่อนแล้วค่ะ วันนี้ค่อนข้างที่จะหนาวมากๆค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ติดลบสี่องศา คนสุดท้ายค่ะ น้องไวดาค่ะ Tuiแล้วก็คุณพ่อค่ะ ก็เช่นเคยค่ะ กำลังพากันขับรถไปส่งน้องไวดาที่โรงเรียนค่ะ น้องไวดายังอยู่ที่โรงเรียนประถมค่ะ ส่วนน้องอภิแล้วก็น้องรัตนกรค่ะ เขาอยู่โรงเรียนด้วยกันค่ะ ก็คือมัธยม ก็อีกเช่นเคยค่ะ Tuiแล้วก็คุณพ่อจะพากันไปช้อปปิ้งค่ะ หลังจากที่ส่งลูกๆไปโรงเรียนเสร็จแล้ว
คนเยอะกินเยอะ
ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกำลังพากันเดินทางกลับบ้านค่ะ วันนี้อากาศค่อนข้างจะดีค่ะทุกคนแต่ก็อย่างที่เห็นกันค่ะว่าอุณหภูมิยังหนาวอยู่เลยค่ะติดลบสี่องศา จะเห็นว่ายังมีชะนีมันค่ะที่เขาปั้นจากน้ำแข็งค่ะสองตัวค่ะยังพอมีให้เราเห็น บ้านที่นี่เขาจะมีห้องใต้ดินด้วยค่ะเป็นห้องเก็บเสบียงของบ้านของเราก็ว่าได้ค่ะเพราะว่าห้องที่นี่ค่อนข้างที่จะเย็นค่ะคล้ายๆกับตู้เย็นเลยก็ว่าได้
ผลไม้ ผลไม้ผลไม้
นี่เป็นตู้เย็นใหญ่ค่ะที่เราใช้เก็บอาหารข้างล่างห้องใต้ดินค่ะ เพราะว่าข้างบนตู้เย็นค่อนข้างที่จะเล็กค่ะ ที่ว่าเรามีสมาชิกรวมทั้งหมดห้าคนค่ะแค่ตู้เย็นข้างบนเล็กๆก็อาจจะไม่พอค่ะเลยจำเป็นต้องมีตู้เย็นใหญ่ๆไว้แช่อาหารสดอีกเครื่องหนึ่งค่ะ เดี๋ยวตัวจะให้ดูคร่าวๆอีกครั้งค่ะว่ามีอะไรในตู้เย็นใหญ่ข้างล่างค่ะ ข้างๆจะเห็นว่ามีช็อกโกแลตหลายสิบแท่งค่ะ อาหารต่างๆนานาค่ะ อันนี้เป็นข้างบนค่ะ อาหารแช่แข็งส่วนมากจะเป็นพิซซ่าสำเร็จค่ะวันที่ฉุกเฉินเนาะค่ะทำอาหารไม่ทันก็ได้พิซซ่าสำเร็จนี้ให้ลูกๆกินค่ะ เห็นว่าคุณพ่อกำลังแต่งตัวเตรียมพร้อมที่จะไปอบรมค่ะวันนี้
โอเค
โอเค
อย่าลืม
อย่าลืมอะไร
iPad
iPad
ต้องการสำหรับฝึกการฝึก ต้องมี ไอ ดี สำคัญสำหรับฝึก
เข้าไปฝึกอบรมใช่ไหม
ถูกต้อง โอเคมี
แล้วก็มีเสบียงข้าวค่ะที่คุณพ่อได้ห่อ
มี
เมื่อเช้านี้ค่ะ
มีแล้ว
มีแล้ว
มีเขา
ไลฟ์วาฟเฟิล
เห็น เขาเห็น
เป็น เหมือนกับข้าวแต่นบ้านเราค่ะแต่ว่าไม่ไม่มีน้ำตาล
โอเค
โอเคเดี๋ยว
Alles da.
Tschüss, my dear.
Tschüss.
Tschüss. Viel Spaß und bis später. Tschüss. Später. เจอกันกับ Tui แล้วก็ครอบครัวอีกเช่นเคยค่ะ ทักทายค่ะทุกคนก็อย่างที่เห็นค่ะว่าเมื่อกี้คุณพ่อได้แต่งตัวเตรียมตัวที่จะไปสนามบินค่ะ วันนี้คุณพ่อไม่ได้ไปทำงานค่ะ แต่ว่าคุณพ่อมีฝึกอบรมค่ะ อบรมเรื่องความปลอดภัยบนเครื่องบินค่ะ ส่วนลูกทั้งสามก็ยังอยู่ที่โรงเรียนค่ะ Tui มีเวลาค่ะ Tui มีโอกาส Tui ก็เลยจะมาพูดคุยในหัวข้อเรื่องนี้ค่ะ มีแฟนคลับท่านหนึ่งค่ะ ทัก Tui มา อ่าเขาพูดว่าเห็นสามีของเธอกินข้าวเปล่า กินข้าวกับซอสกับน้ำปลา ฉันสงสารมาก แต่ตัวเธอเองเขาหมายถึงตัว Tui ค่ะ กลับพูดว่าสามีเป็นคนที่เรียบๆง่ายๆ กินอะไรก็ได้ค่ะ จริงๆแล้ว Tui อยากจะเอาเขามาพูดคุยในหัวข้อนี้ค่ะ แต่ว่าเขาไม่ว่างค่ะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ Tui ทำซุปค่ะ เป็นซุปไก่ใส่มันฝรั่งแล้วก็ใส่แครอทค่ะ Tui ก็บอกให้คุณพ่อเอาไปไว้กินกับข้าวด้วย เป็นกับข้าวเที่ยงเนาะ แต่คุณพ่อไม่เอาค่ะ คุณพ่อบอกว่าเอาข้าวเปล่านี่แหละ มันง่ายดี คุณพ่อเป็นคนที่แบบนี้แต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ แต่พูดไปแล้วค่ะ แฟนคลับทุกคน จะว่าทุกคนไหมก็คือหลายๆคนก็อาจจะไม่เชื่อค่ะ เดี๋ยว Tui จะ พาทุกคนไปฟังบทสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งค่ะ ที่ Tui เคยทำคลิปเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ เรามาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนที่จะมาบอกว่า Tui เป็นภรรยาที่ดูแลสามีไม่ดีค่ะ มาค่ะ ตอนที่เป็นวัยรุ่นเขาชอบกินข้าวมากๆเลยค่ะ แต่ว่าตอนนั้นเขายังไม่เจอ Tui นะคะ ว่าแต่ว่าเขาทำยังไงล่ะคะ เวลาที่เขาไปเที่ยวอะไรประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กำลังกินข้าวกับอะไรคะ
อืมกำลังกินข้าวกับผัก แล้วก็อืม น้ำ from coconut.
ซุปผักค่ะ วันนี้ Tui ทำแกงแดงใส่ผักค่ะ วันนี้ไม่ใส่เนื้อค่ะ วันนี้งดกินเนื้อสัตว์หนึ่งวัน <laughs> เขากำลังกินนั่นเองค่ะเขาเป็นคนที่ชอบกินข้าวมากๆค่ะ
อือฮึอร่อยครับ
กินข้าวกับซอส กินข้าวกับ
Ketchup.
อ่า ซอสมะเขือเทศ กินข้าวกับแตงโม กินข้าวกับกล้วยอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะสารพัดค่ะ มีคนบอกว่า
กับนม
กับนมก็มี
อืม
<laughs> กินข้าวได้กับทุกๆอย่างค่ะ แล้วก็มีท่านหนึ่งที่บอกว่า คนจนกินดีกว่า คือมันเป็น ยังไงคะ ความชอบมากกว่าเนาะ Tui ไม่อยากให้มองว่าคนจนคนรวยกินแบบนี้กินแบบโน้นอะไรประมาณนั้นค่ะ คือตอนเขาเป็นวัยรุ่นเขาก็ พูดไปแล้วเขาก็ชอบกินข้าวมาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ ยิ่งกว่านั้นค่ะ ตอนที่ไปเที่ยวไหนเล่าให้แฟนคลับฟังที่
อืมโอเคอืม ปกติผมชอบกินข้าวอ่าตั้งแต่เวลานานแล้ว อืม ผมจำได้เวลาเป็นวัยรุ่นผมไปเที่ยว เอ่อแล้วก็ เวลาผมอืม ทำกระเป๋า
แพ็คกระเป๋า
แพ็คออกอืมกระเป๋าอืมผมมีวางที่วางนิดนิดหน่อยในกระเป๋าผมจะฝากเอ่อห้องเขา ในกระเป๋า
หม้อข้าวใส่ลงไปในกระเป๋าค่ะ
หม้อหม้อข้าวอือฮึ
กระเป๋าเดินทาง
ไม่รู้สะดวกหรือไม่สะดวกแต่ เวลาผมถึงที่ ที่เที่ยว ที่ประเทศเอิ่มสเปน ดีใจมาก ที่เอาไป
ที่เอาหม้อข้าวไปด้วย
หม้อข้าว ไปด้วยเพราะว่าในเอาข้างนอกมีเอิ่มที่ balcony
ระเบียงค่ะ
ระเบียงระเบียงเล็กๆแล้วก็ทุกวันผม ทำข้าว เอ่อเองได้ครับ
หุงข้าวเองค่ะ
อืม ดีใจมากกินข้าวทุกวันแล้วก็ไม่ต้องไปที่อืมร้านอาหารไม่ต้องไปที่อ่าในโรงเอ่อโรงแรม อืม ทำอาหารออกกินอาหารในโรงแรม มี ข้าวเอง แล้วก็อืม เพราะว่าอืมกินข้าวชอบมากที่สุด อืมกับอะไรก็ได้กับนมอ๋อกับอืมซอสแล้วก็มีอืมความสุขที่ อืม Tui ทำข้าวอร่อยมาก อืม you can say we mix
หุงข้าวได้อร่อยมากเพราะว่าเราผสมข้าวเขาเรียกว่าไงคะข้าวขาวแล้วก็ข้าวกล้อง ผสมเข้าด้วยกันค่ะแล้วก็เอาไปหุงค่ะมันก็จะได้ ยังไงคะเวลาหุงเสร็จแล้วมันมันจะได้อ่า
นุ่ม
จะว่านุ่มไหมมันก็นุ่มกับแข็งผสมกันค่ะมันก็จะออกมากรุบกรับกรุบกรับอะไรประมาณนี้ค่ะข้าวโชค
อืมแปลว่าผม อืมเวลาผม ไปออกไปทำงานคืนนี้ผมจะเอา เอ่อถุงเล็กไปด้วย
จะห่อข้าวไปด้วยนั่นเองค่ะ
Not, but today I take the ถุง plastic and take a little bit cow with me.
อือฮึห่อข้าวค่ะใช่ใช่ มีคนถามว่าไม่มีเงินเหรอคะทำไมกินข้าวเปล่า
เอ่อไม่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินเป็นเป็น
ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับเงินเลยค่ะ
ไม่ใช่อืมเป็นเรื่องเกี่ยวกับอร่อย เพราะว่าผมไม่ต้องมีเอ่อเนื้อไม่ต้องมีอืมอะไรอะไรพิเศษชอบ อืมกลิ่นข้าว on the taste
กลิ่นมันหอมรสชาติมันอร่อย
อืมมากกว่าอืม เอ่อพอแล้วเอ่อบางครั้งชอบกินข้าวเหนียวกับนม
ข้าวเหนียวกับนม
โอเค เป็นเอ่อ dessert โอเค how you say ของ
<laughs> เป็นอาหารหวานค่ะเป็นของหวานมาอย่างนี้ค่ะ
โอเคแต่สำหรับวันนี้ผมจะเอ่อกินอันนี้ดีกว่า แล้วก็เอิ่มคืนนี้ผมจะไปที่อื่น ยังไม่บอกที่ไหนแต่ถ้าคุณสนใจ อ่าข้างหน้าอืมครับ
ตามผมมาครับ
ผมจะเอิ่มคุยนิดหน่อย อ่าคืนนี้
ค่ะก็อย่างที่ได้ยินค่ะว่าเขาเป็นคนที่ชอบกินข้าวมาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะก่อนที่เราจะเจอกันซะด้วยซ้ำค่ะเดี๋ยว Tui จะสรุปให้ฟังคร่าวๆค่ะว่าเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรค่ะเพราะว่าเขาก็พูดไทยไม่ค่อยชัดไม่ค่อยอ่าถูกต้องเท่าไหร่ค่ะแต่เขาก็พยายามค่ะคือเขาบอกว่าตอนที่เขาเป็นวัยรุ่นก็คือเขาไปเที่ยวที่ประเทศสเปนใช่ไหม
อืมถูกต้อง
แล้วเขาก็แพ็คหม้อข้าวไปในกระเป๋าด้วยค่ะ พอไปถึงห้องพักที่ห้องพักมันมีระเบียงอยู่ เขาหุงข้าวกินเองค่ะแฟนคลับทุกท่านหุงข้าวกินเอง <laughs> ที่ระเบียงค่ะ เขาบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเลยค่ะเขาชอบตรงที่ว่ารสชาติมันอร่อยเขาชอบตรงที่ว่าข้าวมันหอมนั่นเองค่ะนี่เป็นสาเหตุค่ะแฟนคลับทุกท่านว่าทำไมเขาชอบกินข้าวค่ะ
มีเหตุผลอีกเอ่อเพราะว่าถ้ามีอ่า มุก
หม้อหุงข้าว
หม้อข้าวอ่ากินได้ ทั้งเวลาอ่าถ้ามีข้าวหิวหิวข้าวกินได้ไม่ต้องอ่าไปที่ร้านอาหารไม่ต้องคิดอ่าอ่าใส่แล้วกินอ่ากินได้ ทุกทุกเอ่อครั้งทุกเวลา
ทุกเวลา
อืม
ค่ะ เนาะเอาเป็นว่า Tui ไม่อยากให้มองเรื่องความจน มองเรื่องว่าไม่มีเงินทองไม่อยากให้มองอย่างนั้นค่ะอยากให้มองในแบบที่ว่าเขาเป็นคนแบบนี้เป็นคนชอบกินแบบนี้ค่ะ เป็นไงคะทุกคนได้ฟังแล้วใช่ไหมคะว่าคุณพ่อเขาเป็นคนแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะก่อนที่จะรู้จักกับ Tui ซะด้วยซ้ำค่ะเอาเป็นว่าก่อนที่คลิปจะยาวไปมากกว่านี้ค่ะจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ค่ะ Tui ขอตัวลาแฟนคลับทุกคนไปแค่นี้ก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะคลิปนี้ไปนะคะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่จ้า